สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับแมลงวันนะครับ ผมจะชุบชีวิตแมลงวัน ที่มันจมน้ำตายไปนะครับ นี่คือผมจะเอาแมลงวันไปจมน้ำนะครับ ผมจะให้แมลงวันตัวนี้ตายนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะชุบชีวิตมันได้ไหมนะครับ นี่ครับมันจมน้ำตายแล้วครับ ผมจมไว้หลายนาทีกันเลยเดียวครับ ผมจมจนแน่ใจว่ามันตายแล้วครับ ก็ไม่ดุกดิกเลยครับน่าว่าไม่หายใจเลยครับ ก็เรามาทำการชุบชีวิตไปนะครับ แมงวันตัวนี้จะฟื้นไหมนะครับ ก็ทำการชุบชีวิตไปด้วยขี้เถ้าวิเศษครับ ขี้เถ้าจากกอกวัวนี่แหละ ไม่ต้องว่ากาตาอะไรครับ โยนแมลงวันใส่ไปในกองขี้เถ้าครับ แล้วก็กรอบๆมันไปน้อยๆครับ มาดูกันนะครับว่าแมงวันตัวนี้มันจะฟื้นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวโรนโรนเอาไปทีโรมิด เอาไปตั้งทีโรมวะ มาดูกันนะครับฟื้นไม่ฟื้นนะครับ แมลงวันจมน้ำตายนะครับ จะได้พ้นหรือไม่ได้พ้นรอสักครู่ครับ อ่าฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับ นี่ครับ ฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว นี่บทรู้เวลาใครจมน้ำตายบทรู้เอาก้นโยนไปในขี้เถ้าเลยพอดีฟื้น แต่ก้นไม่ฟื้นเลยผมว่า <laughs> แมงวันฟื้นแต่ก้นไม่น่าฟื้น นะครับแมลงวันที่มันจมน้ำตายนะครับ ถ้าตัวมันเอง มันก็จะฟื้นนะครับ มันก็จะไม่ตายนะครับ แมลงวันเออขี้เถ้ามันจะดูดซับน้ำในร่างกายมันได้นะครับ